สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดฉลองเนาะ
นี่ไงตรงหลวงพ่อแช่มกุดจำลองเนี่ยถ่ายงูสวยนะเอามองทาง
ไป
เดี๋ยวมาไม่ถึงนะ Rungfa ไม่ได้นะ
ข้างในด้วยใช่ไหม
นี่ไงใช่เราไปไหว้ข้างในเหอะเขาไปไหว้กันแล้วเราไป
ไปไปก็ไป
ไปเหอะเรามาถึงแล้วเราต้องไหว้ไม่ได้
ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะแหลมพรหมเทพต่อเนาะ
ทำไมไม่หยุดอ่ะ
แดงๆกดแดง ให้เปลี่ยนท่าหน่อยนะ แต่เราจะขึ้นไปที่แหลมพรหมเทพ เราไม่ต้องรอเราไปเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพเนาะ อยู่ภูเก็ตวันนี้เนาะ
มาไหมอะ Rungfa
ไม่เคย แหลมพรหมเทพเนาะโอ้ยทีมงานกำลังมาอยู่ เดินขึ้นไปข้างบน
แหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นแหลมที่อยู่ตอนใต้สุดของจังหวัดภูเก็ต มีทัศนียภาพที่สวยงาม และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่ได้รับความนิยม เป็นที่ตั้งของประภาคารกาญจนาภิเษกสุดปลายของแหลมพรหมเทพ มีชื่อว่าแหลมเจ้า บริเวณตัวแหลมซึ่งยื่นออกไปในทะเล โดยรถยนต์ส่วนตัวจากตัวเมืองภูเก็ตไปตามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สองเจ็ด และ สี่ศูนย์สองสี่ ผ่านหาดราไวย์และหาดนายะ จากนั้นตรงไปตามทางหลวงหมายเลข สี่สองสามสาม อีกประมาณ หกจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร ถึงลานก็จอดรถของแหลมพรหมเทพ ต้องเดินบันไดขึ้นไปบนเนินสูงเพื่อไปยังจุดชมวิว ถ้าต้องการชมทิวทัศน์ที่ปลายแหลมพรหมเทพ ต้องเดินต่อไปตามทางเดินอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร หรือจะชมพระอาทิตย์ตกดินก็ได้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็วิวสวยงามมากๆเลยเนาะ
ว้าว แหลมพรหมเทพเนาะ ทะเลสวยมากๆเลยเพื่อนๆเนาะ ใครที่ไม่ได้มาเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวนะ ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพเนาะ มาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย
ถ่ายอะไรอีพื้
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again.
เราจะลงไปถ่ายรูปข้างล่างกัน เพื่อจะได้วิวที่สวยงาม
Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you real.
Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.
เมื่อยแล้วทีมงานเมื่อยแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เมื่อยกันแวบแวบแวบ
Come on baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady.
ที่แหลมพงเทพเนาะเขาก็จะมีคนมากราบไหว้เนาะ ก็จะเป็นรูปช้างเยอะแยะเลย
Come on baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize.
ที่ แหลมพงเทพนะเห็นปะ นะ ถ่ายรูปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะกลับกันแล้วสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใกล้จะกลับโรงแรมแล้วง่ายๆประมาณสักสี่โมงครึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกลับโรงแรมกันเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะไปว่ายน้ำที่สระข้างในโรงแรมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเนาะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอพรุ่งนี้ต่อไปเนาะเดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังเนาะ
Realize love is you realize.
ถึงแล้ ว โรงแรม
Make you feel, make you feel, make you realize. Love is you realize.
อ่าวมายา
Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.